ซื้อสินค้า Lazada ผ่านแอป youpik ยังไงให้ได้เงินคืน ดูคลิปนี้ให้จบ ก่อน พลาด สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตัว Infinity แปดแปด นะครับ ก็มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ที่ตอนนี้มีหลายคนแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับ เรื่องของการซื้อสินค้าของ Lazada นะครับให้ได้เงินคืน การซื้อของสินค้าของ Lazada เนี่ยจะมี สอง ส่วน ส่วนที่อยู่ที่หน้าแอปพลิเคชันของ youpik เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่สินค้าที่อยู่ในหน้าของแอปพลิเคชัน youpik ตอนนี้เท่าที่ผมดูนะครับ จะเป็นสินค้าที่อยู่ในโหมดของ Lazada หมดเลยเนี่ยนะครับ เป็นสินค้าที่อยู่ใน Lazada หมดเลยอ่ะลองลองคลิกเข้าไปดูเอาอันแรกเลยแล้วกันเนาะเอาไหนดี อันนี้แล้วกันอ่ะ เห็นไหมครับ สินค้าเนี่ยส่วนใหญ่สินค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่อยู่ในโหมดของเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่า อยู่ในโหมดของ Lazada นะจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆลองจิ้มซื้อเข้าไปสิลองลองจิ้มตรงคำว่าซื้อนะครับจิ้มเข้าไป อ่านะครับปั๊บระบบจะพาวิ่งเข้าไปที่ Lazada เห็นไหมครับแต่สินค้าเห็นไหมถ้าอันนี้เป็นสินค้าที่ส่งจากต่างประเทศเขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับอ่ะกดยืนยันเห็นไหมครับ อันนี้คือสินค้าที่อยู่ในรูปแบบของ Lazada เราจะรู้ได้ไงว่าสินค้าตัวนี้วิ่งเข้ามาที่หน้า Lazada ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ก่อน ถ้าเราซื้อสินค้าทุกชิ้นนะครับ ให้มันมีหน้ากากตรงนี้ เช็คก่อนเลยทุกครั้งเช็คเลยต้องเช็คเลยว่าเอ้ยเราซื้อผ่านหน้ากากของของแอปพลิเคชันของ youpik หรือเปล่าถ้าใช่นะครับเรามีโอกาสรับคอมมิชชั่นคืนหมดเลยนะครับ รับคอมมิชชั่นคืนหมดเลยอ่ะกดย้อนออกใหม่ทีนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งบางคนถ้าไม่ได้ซื้อผ่านแอปของ Lazada ตรงนี้อ่ะในในหน้าแอปแบบนี้ใช่ไหมครับ จะมีการบางคนบอกซื้อคอมสูง youpik Lazada เห็นไหมครับอ่ะลองจิ้มเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นคอมมิชชั่นสูงใช่ไหมครับที่ผ่านแอปของ youpik เหมือนกันแต่สินค้าอยู่ที่ไหนอ่ะลองจิ้มเข้าไปลองจิ้มเข้าไปนะครับ ลองจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วให้เรากดตรงซื้ออ่ะอย่างตรงนี้เนี่ยคอมมิชชั่นเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท นะเป็นโหมดคอมมิชชั่นสูงนะครับเนี่ยเราก็เลือกขายได้ เนาะแล้วก็เราเลือกจิ้ม ลองจิ้มซื้อดูนะครับลองจิ้มซื้อดู ปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ ระบบเนี่ยพาเข้ามาที่หน้า Lazada นะเพื่อนๆสังเกตไหมตอนที่ move มาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นหน้าของ Lazada แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะครับยังเป็นหน้ากากของ ของ youpik อยู่นะเพราะฉะนั้นทุกครั้งนะครับที่เราเข้ามาช็อปหรือว่าเราจะเข้ามาแชร์หรือว่าเราจะซื้อสินค้าเนี่ยให้เราซื้อผ่าน ผ่านลิงก์ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ แต่บางคนเนี่ยไม่ได้เข้าจากจากซื้อจากหน้าแอปใช่ไหมครับของ youpik เราซื้อยังไงนะครับนี่เลย อ่ะผมกดย้อนออกมานะครับผมกดย้อนออกมา มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้ากับแอปพลิเคชันของ Lazada ได้ใช่ไหมครับก็คือนี่เลยจิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้จิ้มเข้าไปนะครับอ่ะโอเควิ่งเข้ามาหน้านี้เห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะมีเมนูให้เราคลิกเนี่ยเห็นไหมเราสามารถคลิกเข้าไปได้อ่ะกดย้อนออกมาอีกทีหนึ่งผมกดย้อนที่ตรงนี้นะครับกดย้อนมาเพื่อให้เพื่อนๆทำความเข้าใจเนาะนะครับเพราะว่าหลายๆคนเอ๊ะจิ้มตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็คือจิ้มเราจิ้มตรงนี้ได้เลยเห็นไหมมันจะพาเข้าไปหน้าเมื่อกี้ นะครับจะพาเข้าไปหน้าเมื่อกี้เลยหรือว่ามันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะแป๊บหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมนี่ไปช็อปที่ Lazada เนี่ยเห็นไหมครับ จะจิ้มที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ระบบก็จะพาไปหน้านั้นทันที หรือนะครับ มันจะมีให้เราจิ้มอีก เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าอยู่จะประมาณตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว อ่ะ พอเราจิ้มตรงนี้ จิ้มตรงนี้เข้าไปเนี่ย มันจะพาไปหน้าของ Lazada ใช่ไหมครับ ก็จิ้มเข้าไป พาไปหน้า Lazada ปุ๊บ แล้วเราก็กดจิ้มเข้าไปตรงนี้ กดจิ้มเข้าไป แต่ก่อนจะจิ้มเข้าไปให้อ่านข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีข้อมูลยังไง อะไรยังไง ตรงนี้อ่านให้หมดนะครับ เห็นไหม แล้วก็คอมมิชชั่นรับสูงสุดก็คือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม นะครับ ก็ตามที่สินค้าเขาเขาก็คำนวณผมไม่แน่ใจว่าเริ่มที่กี่เปอร์เซ็นต์ได้ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ก็ดูที่ราคาด้วยแหละนะครับ ราคาถูกราคาน้อย อ่ะ เสร็จแล้วจิ้มเข้าไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Lazada นะครับ เพื่อนๆอยู่ในหน้าของ Lazada แต่ยังอยู่ในระบบของแอปพลิเคชัน youpik นะ นี่ เห็นไหม ยังอยู่ในระบบของแอปพลิเคชัน youpik เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับก็ช็อปเราจะแชร์เราจะกดค้นหาสินค้าเนี่ยก็กดจากได้ตรงนี้ได้เลย เห็นไหมมันก็จะมีสินค้าหน้าสาธารณูปโภค ใครจะเข้ามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถได้เข้ามาเก็บคูปองคูปองก็เก็บได้นะครับเขามีให้เก็บคูปองด้วยนะเห็นไหมนะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยนะครับอาจจะแบบเอ้ยกดแล้วไปดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้ไหมเนี่ยมันก็กดได้หมดเลยนะครับแม่ผมผมผมกดปุ่มเล่นอยู่นะเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมก็กดได้นะครับอ่ะกดข้อความกดคำสั่งซื้ออ่ะกดรถเข็นเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเล่นนะครับเนี่ยเราก็กดได้เลย แล้วเราก็สามารถเอาสินค้าที่อยู่ใน Lazada เนี่ยนะครับไปโปรโมทขายได้เลย แต่ว่าเวลาที่เราเอาไปโปรโมทขายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องจำนะครับว่าเฮ้ยเราเอาสินค้าตรงนี้มาขายตรงไหนอะไรยังไง หรือว่าเราอาจจะต้องอ่าที่เรียกว่าเซฟข้อความไว้นะครับนะโอเคอ่ะย้อนออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยทีนี้ระบบทุกครั้งที่เราจะซื้อสินค้าสมมติผมจิ้มเข้าไปที่สินค้าตัวไหนดีอ่ะมีเก็บคูปองมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพื่อนๆสินค้ากระทรงสินค้ากระแสมีในนี้หมดเลย แต่ทุกครั้งให้เพื่อนสังเกตนะว่าเรายังอยู่ในหน้ากากของแอปพลิเคชัน youpik อยู่ เมื่อเราซื้อสินค้าพวกนี้นะครับ เราก็จะได้รับมีโอกาสรับเงินคืนหมดเลยนะครับอ่ะแต่ทีนี้พอเราเข้ามาในหน้านี้เราจะไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นคืนเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นคืนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็ลองดูว่าเฮ้ยไอเซ็ตคู่จิ้นเนี่ยอันเนี้ยมันมีอยู่ในมันมีอยู่ใน youpik ไหมอ่ะเราก็ลองออกมาที่ youpik เนาะนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้เราอยู่ในแอปของ youpik เนี่ยดูจากนี้นะครับแล้วลองเซตดูอันนี้นะเซตคู่จิ้นใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราเราจะซื้อนะครับเนี่ยเราเราเข้ามามาเช็คในนี้ได้ เพราะว่ามันมีระบบให้เราเช็คไงครับ เราก็เข้ามาในนี้ได้เลยอ่ะมีไหมนะครับ ถ้ามีเราก็ซื้อได้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีอยู่ในนี้เห็นไหมเนี่ยสินค้าที่เราอยากได้นะครับ มันก็จะมีในนี้แหละ แต่ว่าบางทีเราพิมพ์หาชื่อไม่เจอเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันคืออันเดียวกันนั่นแหละ มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยเราก็เข้ามาหาในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะจะขายอ่ะ ไหมครับ แล้วเราก็เอาสินค้าในนี้ไปไปโปรโมทไปโพสเลย เราอยากขายสินค้าตัวไหนเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์ไปได้เลยเนี่ยมันจะมีปุ่มแชร์นะครับเนี่ยเราเอาไว้คัดลอกลิงก์ได้อะไรได้ เนี่ยนะครับ เราก็แชร์ไปได้เลย นะนะครับ ส่วนเรื่องของการแชร์นะครับ เรื่องของการคัดลอกหรือว่าเรื่องของการ Copy เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในคลิปนี้อยากให้เพื่อนเข้ามาดูตรงนี้ว่าเฮ้ยเราต้องเข้ามาเช็คตรงนี้ก่อนนะ บางคนเนี่ยออกไปเข้าในเว็บไซต์ของเข้าไปไปอยู่ในแอปของ Lazada แต่ถ้ามันไม่มีการตัวครอบที่มันเป็นแบบ แบบนี้นะที่เป็นตัวครอบของ youpik อยู่ข้างบนเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะไม่ได้รับค่าคอม เพื่อนๆจะไม่ได้รับค่าคอม เพราะฉะนั้น ต้องดูให้ดีนะครับว่าเอ้ยเราอยู่ในในโหมดของเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในโหมดของ Lazada ไหมถ้าอยู่ในโหมดของ Lazada นะครับแต่อย่างเงี้ยมันวิ่งเข้ามาหน้า Lazada เลยโดยตรงนะครับเห็นไหมมันวิ่งเข้ามาหน้าหน้า Lazada เลยโดยตรง บางทีอ่ะ เราอาจจะไม่ได้ค่าคอมนะครับเพื่อนๆเราจะต้องให้มันอยู่ในในหน้าของแอปพลิเคชัน youpik แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมให้มันมีหน้ากากของแอปพลิเคชัน youpik แบบนี้นะ เออเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกทำตลาดเราต้องเช็คให้ดีนะครับว่าเอ้ยมันอยู่ในระบบของ ในยังยังเป็นหน้ากากอย่างเงี้ยมันไม่เป็นหน้ากากของของ Lazada เอ้ยของของ youpik ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ้ยแล้วเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือเปล่าเออนะครับเดี๋ยวบางคนบอกเอ้าขายไปแล้วไม่เห็นได้ค่าคอมเลยอ่ะแต่พอเรากดจิ้มออกมาตรงนี้อ่ะพอผมกดจิ้มตรงนี้นะเพื่อนๆพอผมกดจิ้มตรงนี้กดจิ้มสินค้าตรงนี้ยังมีหน้ากากตรงนี้อยู่มันแปลว่าถ้าเรากดแล้วยังมีหน้ากากตรงนี้ครอบอยู่นะครับ ทุกรายการสินค้าเราได้ค่าคอมมิชชั่นคืนหมด ก็ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะแบ่งให้ ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสได้รับเงินคืนหมดเพราะฉะนั้นเช็คแค่นี้พอ เช็คตรงนี้แหละนะครับเนาะอ่ะก็แวะมาฝากดูแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะแชร์ก่อนที่เราจะทำตลาดนะครับยังไงบางคนบอกว่าทำไมมันดูยุ่งยากจังจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกเพียงแต่ว่าเราแค่เช็คเฉยๆว่าเฮ้ยมันจะได้เงินคืนไหมมันเราทำตลาดสินค้าตัวนี้แล้วเราจะได้คอมมิชชั่นไหม อันนี้ยังยังสมัครง่ายนะครับมันเหมือนเขาทำโคลนนิ่งให้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำในในระบบของ Lazada Affiliate หรือว่า Shop Shopee รับ Affiliate เนี่ยโหมันระบบมันซับซ้อนมากเลยนะครับมันจะต้องเอาเอาอันนั้นไปแปลงเอาอันนี้ไปแปลงเอานู้นไปแปลงเอาลิงก์ไปแปลงอย่างนั้นเอาลิงก์ไปแปลงแบบนี้แต่อันนี้ไม่ต้องเพื่อนๆเข้าไปในสินค้าที่เพื่อนๆอยากขายอ่ะอยากเข้าไปที่ถุงเท้าอยากเข้าไปที่ถุงเท้าใช่ไหมครับก็คัดลอกข้อความนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาไปโพสต์ได้ค่าคอมมิชชั่นแบบนี้แค่เรากดลองกดซื้อเข้าไปนะครับดูซิว่าระบบมันอยู่ที่ใน Lazada หรือเปล่าอ่ะเห็นไหมระบบเป็นสินค้าของ Lazada แน่นอนแล้วก็ยังอยู่ในหน้ากากของ youpik แล้วเวลาเราสั่งซื้อ เราก็กดเข้าซื้อตามระบบที่ผมแนะนำนั่นแหละ แค่นี้เองนะครับ ก็โอกาสที่เราได้รับเงินคืนก็มีทุกรายการแล้ว ตอนนี้ในระบบของ youpik มันไม่มีขั้นต่ำ ก็คือคุณจะซื้อสินค้าเท่าไหร่ก็ได้ในครั้งแรก สมมติซื้อสินค้าครั้งแรกเนี่ย อ่ะเจ็ดบาท สมมติซื้อเนี่ยเนี่ยซื้อสินค้าตัวนี้เจ็ดบาท เจ็ดบาทนะครับ ซื้อสินค้าตัวนี้เจ็ดบาท แต่มันก็จะมีค่าส่งใช่ไหมเออ อย่างเงี้ย คุณก็ซื้ออะไรก็ได้ แค่เจ็ดบาทเนี่ยคุณก็เป็น youpik แล้ว เป็น youpikker แล้ว คราวนี้เป็น youpikker มันดียังไง ก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นคืนไง พอในครั้งหน้าคุณมาซื้อเองได้เงินคืน เอ่อพอหรือว่าคุณแชร์ลิงก์สินค้าไปเพื่อนๆซื้อสินค้าของคุณคุณได้ค่าคอมมิชชั่น ง่ายไหม แต่ว่าสินค้ามีให้คุณขายเยอะไง อ่ะกดย้อนออกมา สินค้ามีให้คุณขายเยอะไง แล้วคุณก็ไม่ต้องมานั่งพะวงด้วย แล้วก็มันไม่ได้มีการเรื่องเรื่องของการรักษายอดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีระบบเรื่องของการรับรายได้นะครับ ว่าเอ้ยเราจะได้รับรายได้เยอะมากน้อยแค่ไหน เห็นไหมครับ มันก็จะมีรายได้ของมัน มันก็จะมีผังรายได้นะครับ ถามว่าแล้วถูกต้องตามกฎหมายไหม ระบบ Lazada เขาลงจดทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ครับ เป็นร้อยล้านนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ของ youpik เองเนี่ยนะครับเขาจดทะเบียนผ่านสคบผ่านในระบบของสคบเนี่ยมีสองชื่อเลยทั้งแบบตรงและแบบขายตรง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีสิทธิ์ที่จะสามารถนะครับจ่ายค่าคอมมิชชั่นเป็นแบบ multi-level ได้ไหมเนี่ยมีทั้งหมดจ่ายทั้งหมดสามชั้นเห็นไหมครับจ่ายทั้งหมดสามชั้น เพราะฉะนั้นอยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละนะครับว่าจะคิดมากคิดน้อยยังไง บางคนบอกโอ้มันเป็นมันเป็นระบบชวนคน คุณก็ไม่ต้องชวนคนไม่ต้องชวนใครก็ได้คุณแต่ว่าคุณซื้อสินค้าใน Lazada อยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าคุณซื้อสินค้าใน Lazada อยู่แล้วนะครับ คุณก็ใช้วิธีนี้ ก็เข้ามาช็อปผ่านก็โหลดแอปพลิเคชัน youpik ก็โหลดฟรีอ่ะโหลดฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเพื่อนๆอ่ะใครยังไม่มีใครยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวนี้นะโหลดโหลดฟรีใต้ลิงก์นี้เลย โหลดฟรีใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโหลดลิงก์ฟรีมีวิดีโอสอนวิธีการสมัครอยู่ เข้าไปดูได้เลย หรือใครอยากดูวิธีการสมัครก็ให้ดูคลิกจากตรงนี้ก็ได้เนาะวิธีสมัครไม่ยากครับใช้แค่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็สมัครได้เลย แค่นั้นเอง ส่วนใครอยากสร้างรายได้นะครับ ก็สมัครเสร็จแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่ม แต่ว่าในกลุ่มเนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอสอนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเหมือนระบบขายตรงเนาะ แต่มันเป็นระบบเรื่องของการแนะนำคนให้เข้ามาใช้แพลตฟอร์มของ youpik และอย่างมันไม่มีขั้นต่ำนะครับแล้วเป็นแอฟเป็นระบบ affiliate ด้วย เป็นระบบ dropship ด้วย เป็นทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร โหลดมาแล้วนะครับ คุณไม่ชอบคุณก็ลบทิ้ง แต่โหลดมาแล้วมันมีช่วงโปรโมชั่นของสินค้า สินค้าที่เป็นช่วงสินค้าราคาถูกอ่ะ มันก็จะมีพวกสินค้าโปรโมชั่นเนี่ย ไอ้พวกสินค้าโปรโมชั่นเห็นไหมครับ คุณอยากซื้อสินค้าโปรโมชั่นเนี่ย คุณก็มาเลือกซื้อเอาตรงนี้เห็นไหม ก็ช่วงไหนที่มันถูกคุณก็ถูก มันมีช่วงดิวเด็ดเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมดีวเด็ดเนี่ย เห็นไหมดิวเด็ดอันนี้ก็มาจากใน Lazada นั่นแหละ ถ้าผมมองไม่ผิดนะ เนี่ยมันก็มาจาก Lazada นั่นแหละ มันก็คือดิวเด็ดจาก Lazada อ่ะผมจิ้มซื้อนะ มันก็วิ่งเข้าไปหน้า Lazada เนี่ยเห็นไหมครับ เออ มันก็คือสินค้าที่อยู่ใน Lazada นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ ซื้อแล้วได้เงินคืนไงแค่นั้นเอง ซื้อแล้วได้ได้เงินคืนทุกรายการ นะครับ ขอแค่ช็อปผ่านแอปพลิเคชันของ youpik แค่นั้นเอง เห็นไหมไม่ยุ่งยากนะครับ การทำเอ่อ Lazada Affiliate ในรูปแบบของ youpik ง่ายมากนะครับ ไม่ยุ่งยากเนาะลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือมาแนะนำวิธีการดูนะครับไปดูวิธีการดูวิธีการเช็คนะครับ จะได้เอาไปใช้งานได้ แล้วก็หลาย ๆ คนน่ะที่กลัวๆอยู่จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่น่ากลัวนะ มันไม่ได้เป็นระบบเหมือนแต่ก่อนแล้วอะที่จะต้องมีแบบซื้อขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้ อันนี้คือเพื่อนซื้อได้เลย คือตัวเองชอบสินค้าตัวไหนอยู่แล้ว ก็ช็อปไปแล้วก็ได้สิทธิ์ สร้างรายได้เพิ่มได้ด้วยนะครับ ไม่ดีเหรอ ดีจะตายนะ โอเคนะครับเหมือนเดิมก่อนจบก็ฝากผู้ช่วยกันนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเอาไว้เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพื่อได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ